เมื่อแรกสบตายังพาให้เพ้ออยากได้เห็นเธอเสมอทุกวัน
ร่วมสืบสานอนุรักษ์บทเพลงที่หาฟังยากจากแผ่นเสียงต้นฉบับโดย
กระโดดข้ามรั้วก็กลัวจะล้ม หากพี่หมายชมไม่สำคัญ
ลมโชยปัตตานี
เคยเรียนลอดรั้วมาตั้งแต่เล็กเพราะเธอชอบเก๊กไม่ให้พบกัน ดึกๆนะเธอคอยพบที่นั่นพี่หมายดวงจันทร์เต็มดวงนะเออ เธอรู้จักลิมโบ้ไหม ลิมโบ้ลอดไม้น่ะไม่รู้ละเดี๋ยวฉันจะลอดให้ดู ที่หาดทรายขาวดังพราวด้วยเงินช่างสุขแสนเพลินมีฉันและเธอ ดึกๆมันหนาวก็เรานั่งร้อนเจ้าอย่าแสนงอนพี่สอนให้เธอลิมโบ้ลอดไม้ก็คล้ายกับรั้วลอดเพียงแต่หัวก็คงได้เจอมันฝึกทุกวันอย่าหายอย่าเห่อโลกนี้มีเธอกับพี่นั่นเอง สนุกหนักหนาดังพาให้ฝันกระเถิบชิดกันสวรรค์บรรเลงสหัสลอดไม้ก็คล้ายกับรั้วจะได้เห็นตัวพ่อรักคลื่นเครงคุณพ่อลอดไม้ไม่ได้หรอกน้องได้เพียงแต่ร้องลิมโบบรรเลงถ้าหากสนใจไปถามพ่อก่อนแล้วพี่จะสอนลิมโบให้เอง เรามาลิมโบลอดรั้วกันไหมล่ะ คุณพ่อเห็นจะได้ไม่ว่าเพราะเป็นการเต้นรำซึ่งมันจะทำให้เธอเทปดี
ร่วมสืบสานอนุรักษ์บทเพลงที่หาฟังยากจากแผ่นเสียงต้นฉบับโดยลมโชยปัตตานี